งานหลังบ้านที่เป็นชุด Happy Meal นะครับที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเห็นไหมครับนั่นก็คือเป็นชุด Happy Meal ที่เราแบบว่าคอยโฆษณากันแหละครับว่าถ้าใครยังมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะต่อเติมประมาณนี้ก็สามารถใช้เป็นแบบนี้ได้ อนาคตถ้าคุณมีตังค์ใช่ไหมครับฝั่งนี้เลยเห็นไหมครับตามแนวเสาเนี่ยคุณก็ก่อผนังเลย ก่อผนังเห็นไหมอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บแล้วก่อปิดนี่ปุ๊บเนี่ยคุณได้ห้องครัวแล้วเพราะว่าหลักๆ แล้วว่าโครงสร้างหลักๆหรือสิ่งหลักๆที่ห้องครัวต้องมีคือคุณมีครบหมดแล้ว กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับกลับมาพบกับผมเช่นเคยครับจากบริษัท DMT Construction and Building นะครับวันนี้ครับเรามาอยู่ที่หน้างานหมู่บ้าน เอซเซน ศาลายานะครับโดยที่หน้างานหลังนี้ครับได้รับการว่าจ้างให้มาต่อเติมงานหลังคาหน้าบ้านแบบนี้เลยจัดเต็มเลยไซส์ XL เลยแล้วก็งานหลังบ้านที่เป็นชุด Happy Meal นะครับไม่ว่าจะลงคลิปหมู่บ้านหลังไหนไปแล้วแบบขึ้นชุด Happy Meal นี่คือได้รับความนิยมมันอย่างมากจริงๆแต่ว่าหน้างานหลังเนี้ย หน้าบ้านอย่างที่เห็นก็คือยังไม่เสร็จนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูหลังบ้านก่อน โดยที่หลังบ้านเนี่ยก็คือถ้าใครยังไม่มีงบประมาณในการต่อเติมห้องครัวนะครับก็สามารถทำแบบนี้ไปก่อนได้อนาคตคุณมีงบมีอะไรเงี้ยก็ค่อยมาต่อเติมเรื่องผนังอะไรก็ว่าไปหน้างานหลังนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวผมพาไปดูข้างในครับ let's go เฮียเล่นเองเก็บเองด้วย นักเลงพอไหมเล่นเองเก็บเอง ไปตามไปดูกัน let's go โอเคครับแล้วก็มาอยู่ในโซนของหลังบ้านนะครับที่ผมบอกไปว่าเป็นชุด Happy Meal นะครับอธิบายก่อนว่า Happy Meal มีอะไรบ้างนะครับ Happy Meal คืองานฐานรากงานเทพื้นงานปูกระเบื้องงานหลังคาแล้วก็งานรั้วระแนงบังตาประมาณนี้นะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่าใครมีงบขึ้นมาหน่อยนึงก็สามารถก่อผนังอะไรอย่างนี้เตรียมไว้ได้หรือว่าอะไรประมาณนี้หรือถ้าไม่มีงบเลยก็ทำเป็นแค่พื้นกับหลังคาก่อนก็ได้อนาคตคุณค่อยมาก่อผนังหรือทำเป็นระแนงปิดอย่างนี้ก็ได้แต่ผมบอกเลยว่าไหนๆก็ทำแล้วว่าคุณทำระแนงปิดเลยดีกว่าเพราะว่างบมันต่างไม่เยอะแค่นิดเดียวมันดิฟกันแค่นิดเดียวเองเท่านั้นนะครับมาดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับหน้างานหลังนี้อย่างที่ผมบอกไปก็คือลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมนะครับลงไปเต็มพื้นที่นี้เลยแบบปูพรมใช่ไหมครับแล้วก็ปรับพื้นเทพื้นใช่ไหมครับวางเหล็กพื้นอะไรแบบนี้คือตามสเปคปกติเลยแล้วก็เป็นงานปูกระเบื้องพื้นประมาณนี้นะครับแล้วก็จะเป็นงานพวกโครงหลังคาอย่างเงี้ยตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านทั้งหมดเห็นไหมครับก็คือสำคัญมากเลยครับสมมติว่าถ้าคุณลงเป็นเสาเข็มหกเหลี่ยมอะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะกี่เมตรก็ตามตั้งเสาแยกส่วนจากตัวบ้านจะดีที่สุดนะครับเพื่อที่จะให้โครงหลังคาที่เราต่อเติมใหม่หรือส่วนต่อเติมของเราอันใหม่แยกส่วนจากตัวบ้านออกมาเลยนะครับก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้เห็นไหมครับตั้งเสา5จุดประมาณ1 2 3 4 5 ประมาณนี้นะครับแล้วก็ขึ้นโครงหลังคาทั้งหมดเลยโครงหลังคาเนี่ยก็คือเป็นไซส์ M L XL แล้วแต่คุณชอบนะชอบแบบไหนประมาณนี้ถ้าอยากสุดหน่อยแบบว่าอยากแบบอลังเลยก็เป็น XL ก็ได้นะครับแต่ถ้าพอใช้งานก็เป็นไซส์ M ก็เพียงพอครับสำหรับการใช้งานงานหลังบ้านประมาณนี้นะครับแล้วก็เรื่องของจันทันเหล็กแปรอะไรประมาณนี้ก็ผมก็พูดไปหลายๆคลิปอ่ะก็ใช้สเปคเดียวกันหมดไม่ว่าคุณจะต่อเติมโครงแบบไหนหรือว่าอะไรก็ตามก็จะใช้สเปคเนี่ยแหละครับ3คูณนิ้วครึ่งจันทันใช่ไหมครับแล้วก็นิ้วคูณนิ้วเป็นแปรถ้าอยากให้สวยไหนก็เล่นลายเป็นนิ้วคูณนิ้วเส้นคู่ประมาณนี้ครับก็แล้วแต่ตามชอบตามอะไรกันไปประมาณนี้อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่เราขาดไม่ได้ครับก็คือ เรื่องของข้อดีในการขึ้นโครงหลังคานะครับอย่างที่ผมบอกไปทุกคลิปอะโครงหลังคาเวลาคุณขึ้นแล้วอะคุณสามารถที่จะขึ้นโครงระแนงแยกได้ด้วย เพราะว่าเราก็แค่เอาโครงนิ้วคูณนิ้วอะไรเงี้ยมาซอยแยกใช่ไหมครับแล้วก็ซอยโครงด้านตรงเพื่อที่จะเป็นแนวยึดแผ่นเลยประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพาเดินดูคร่าวๆเดี๋ยวเราสลับฝั่งกันเลย เห็นไหมครับก็คือเป็นตลอดแนวยาวเลยไหมครับ ครับที่ผมบอกไปอ่ะพวกหัวน็อตที่เราทำอ่ะใช่ไหมครับที่ผมบอก trick ไปอ่ะเราก็ยิงจมแล้วก็ skim เก็บอะไรเงี้ยแล้วก็ทาสีมันก็จะดูเรียบเนียนประมาณนี้เลยเห็นไหมครับแล้วก็ฝั่งนี้นะครับก็คือเขาอะฝั่งนู้นกับฝั่งด้านหลังเนี้ยก็คือมันเป็นแบบทึบอยู่แล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะมันมีโอกาสน้อยมากที่ลมมันจะแบบ flow ได้ดีเลยประมาณนี้เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาก็เลยเลือกเป็นระแนงโป่งแบบนี้เพื่อที่จะให้ลมมาเข้ามาได้ แต่ด้านล่างอ่ะเป็นระแนงทึบเพื่อที่จะแบบป้องกันระดับสายตาก็คือเพิ่มความเป็น private ให้ตัวคุณเห็นไหมครับถ้าคุณใช้งานอยู่หลังบ้านครับระลุมประมาณนี้เป็นระแนงประมาณ 6-7 แผ่นเนี่ยขึ้นไปอ่ะข้างนอกก็ไม่สามารถที่จะมองผ่านเข้ามาในตัวบ้านเราได้แล้วแล้วก็เพิ่มความเป็นส่วนตัวประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับก็คือเป็นชุด Happy Meal ที่เราแบบว่าคอยโฆษณากันอะไรครับว่าถ้าใครยังมีงบประมาณไม่เพียงพอที่จะต่อเติมประมาณนี้ก็สามารถใช้เป็นแบบนี้ได้ อนาคตถ้าคุณมีตังค์ใช่ไหมครับฝั่งนี้เลยเห็นไหมครับตามแนวเสาเนี่ยคุณก็ก่อผนังเลย ก่อผนังเห็นไหมอยู่ฝั่งนี้ปุ๊บแล้วก่อปิดนี่ปุ๊บเนี่ยคุณได้ห้องครัวแล้วตรงนั้นก็เป็นโซนซักล้างไปใช่ไหมครับตรงนี้ก็คือถ้าอยากให้ระดับพื้นสูงหน่อยหนึ่งคุณก็อาจจะรื้อพื้นแล้วก็วางระบบท่อใหม่แล้วก็ปูกระเบื้องพื้นใหม่อันนี้ก็คือก็จะประหยัดตังค์คุณไปได้เลยนะครับเพราะว่าหลักๆแล้วว่าโครงสร้างหลักๆหรือสิ่งหลักๆที่ห้องครัวต้องมีคือคุณมีครบหมดแล้วครับคุณก็สามารถใช้ประมาณนี้ได้ครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งเลยที่เราไม่เคยจะขาดที่โฆษณาครับก็คือเรื่องของรางน้ำเห็นไหมครับ รางน้ำเนี่ยไม่ว่าคุณจะทำหลังคาตรงไหนก็แล้วแต่หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นรางน้ำที่สั่งพับกับเราอ่ะเราก็ใช้รางน้ำ8นิ้วประมาณนี้นะครับรางน้ำ8นิ้วก็คือผมบอกเลยว่าเพียงพอมากๆสำหรับการรับมวลน้ำต่างๆ ก็สามารถรับได้สบายๆประมาณนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นท่อระบายน้ำตรงนี้ เราก็เลือกใช้เป็นท่อ 3 นิ้ว ซึ่งเรื่องของการระบายน้ำหรือเดนน้ำออกไปที่บ่อโครงการก็คือไม่มีปัญหาแน่นอนเพราะท่อใหญ่มากนะครับก็ประมาณนี้ครับหน้าคร่าวๆประมาณนี้อ๋อแล้วก็มีคลิปนึงตอนนั้นที่ผมให้ดูที่มันจะเป็นเรื่องท่อผมคิดว่าหลายคนน่าสงสัยแหละว่าทำไมไอ้ท่อนั้นอ่ะมันยื่นออกไปอันเดียวเลยแล้วมันจะเป็นรูปแบบไหนประมาณนี้ใช่ไหมครับนี่เลยผมพามาดูเห็นไหมครับ เนี่ยเป็นท่อ floor drain ตรงนี้ครับ เนี่ยก็คือตรงนี้โครงการเขาให้เราเว้นเพราะว่าเนี้ยมันเป็นรั้วโครงการใช่ไหมครับแล้วก็เว้นพื้นออกมาเพื่อที่จะไม่ให้ส่วนต่อเติมเราอ่ะไปกดกับตัวรั้วโครงการนี้ครับพอเว้นเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะเป็นร่องแบบไม่สวยอะไรอย่างนี้คุณก็สามารถปูกระเบื้องประมาณนี้ได้แล้วก็ตรงเนี้ยมันไม่มีทางน้ำออกใช่ไหมครับแล้วก็ใส่ floor drain ตรงนี้ไปจุดหนึ่งเพื่อที่จะให้น้ำสามารถไหลลงบ่อพักของโครงการได้ครับรูปแบบประมาณนี้ นะครับแล้วก็อันนี้มีอีกท่อนึงเห็นไหมครับ อันเนี้ยอาจจะงงว่าทำไมสูงสมมติว่าเวลาบ้านน้ำท่วมหรือว่าอะไรเงี้ยระบายไม่ทันอ่ะมันก็จะเข้ารูนี้ หยอกครับไม่ใช่รูเล่นนี่เป็นแค่ท่อเปล่าๆเฉยๆนะครับ หยอกเฉยๆนะหยอกเฉยๆโอเคครับหน้างานนี้ก็มีประมาณนี้ครับถ้าใครสนใจเรื่องของชุดครัว Happy Meal นะครับของทางบริษัทเราก็สามารถติดต่อมาได้ครับประมาณนี้ นะครับแล้วก็ก่อนจะจบกันไปเอ้ยเดี๋ยวก่อนเห็นอีกจุดหนึ่งแล้วที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่กำลังสงสัยอยู่ รูปแบบในการทำเรื่องของบ่อพักหรือว่าฝา service อะไรเงี้ยจะมีด้วยกัน2แบบนะครับแบบแรกเลยก็คือฝาสแตนเลสแบบนี้นะครับฝาสแตนเลสแบบนี้เราก็จะเจาะท่อ PVC ลงไปในพวกฝาบ่อพักต่างๆ หรือฝาบ่อบำบัดอะไรเงี้ยเจาะไปใช่ไหมครับแล้วก็จะเอาตัวฝาสแตนเลสมาใส่แบบนี้เพื่อที่จะอนาคตอ่ะคุณสามารถ service ได้เพราะว่าถ้าเหลือเป็นฝากลมๆอะไรเงี้ยบางทีมันจะอาจจะตัดรูปกระเบื้องได้ไม่สวยเป็นกลมๆถูกไหมครับแล้วก็เรื่องของการเดินนู่นเดินนี่อะไรเงี้ยถ้ามีใครเดินพลาดเหยียบมันก็จะแบบโยบยาบโยบยาบใช่ไหมครับก็ลดเป็นขนาดฝาประมาณนี้แล้วก็ใช้แบบนี้ดีกว่าคุณก็สามารถเปิดฝาและ service ได้ครับส่วนอีกอย่างนะครับเรื่องของบ่อพักก็จะเป็นอีกฝาหนึ่งก็คือฝาประมาณนี้เห็นไหมครับฝาประมาณนี้ก็ดี2อย่างนะครับก็คือสามารถ service ได้แบบแน่นอน 100% เลยนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือระบายสามารถระบายน้ำได้ด้วยนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือมีอย่างเดียวเลยก็คือเรื่องของอะไรนะครับเรื่องของกลิ่นถ้าผมว่าคุณใช้บ้านไปนานๆเนี่ยมันจะมีเรื่องของความสกปรกไปแล้วในท่อน้ำทิ้งประมาณนี้ชื่อมันท่อน้ำทิ้งถูกไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะถ้ามันสะสมมากๆกลิ่นมันก็จะออกตามท่อประมาณนี้แหละแต่ถ้าคุณอยากสบายใจก็ประมาณนี้ก็ได้นะครับเนี่ยด้วยความที่ว่าเขาเป็นงานหลังบ้านที่แบบว่าเปิดโล่งอะไรเงี้ยถูกไหมครับมันไม่ได้เป็นห้องครัวก็สามารถใส่ฝาแบบนี้ได้แต่ถ้าเป็นในห้องครัวก็อยากแนะนำเป็นฝาสแตนเลสแบบนี้ดีกว่ามันก็จะ save เรื่องกลิ่นอะไรประมาณนี้นะครับงานนี้ก็ประมาณนี้นะครับไปครับหมดแล้วไปปิดคลิปหน้าบ้านกัน let's go โอเคครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการพามารีวิวตรวจงานที่หมู่บ้าน EZZEN ศาลายานะครับหน้างานหลังนี้อย่างที่ผมบอกไปครับก็คือเป็นชุด Happy Meal เลยด้านหลังเนี่ยอันนี้หรือว่าจะเป็นงานหลังคาหน้าบ้านอย่างนี้ก็ได้อันนี้คือเป็นเซตหรือเป็น step ทั่วไปของงานทาวน์โฮมนะครับที่ทำกันปกติก็คืองานหลังคาหน้าบ้านแบบนี้แล้วก็งานต่อเติมด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นสำหรับคนที่ยังไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะต่อเติมนะครับก็สามารถใช้ในรูปแบบนี้ได้ก็อย่างที่ผมบอกไปในตัวคลิปครับว่าถ้าคุณมีงบประมาณใช่ไหมคุณก็ค่อยมาต่องานก่อผนังห้องอะไรอย่างนี้ก็ได้อีกทีหนึ่งเพราะไงตรงเนี้ยเรื่องระยะเสาหรือระยะแปลนอะไรประมาณนี้ก็คือเราวางไว้ให้หมดแล้วครับคุณมาถึงก็มาก่อห้องครัวก่อเคาน์เตอร์อะไรเงี้ยคือตามปกติได้เลยนะครับหน้างานหลังนี้ก็ประมาณนี้นะครับชุด Happy Meal ของเราถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ครับที่บริษัท DMT Construction and Building ครับเรารับบริการงานต่อเติมทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นงานต่อเติมห้องครัวโซนซักล้างห้องอเนกประสงค์งานกั้นห้องขยายห้องงานโฮมออฟฟิศหรือว่างานหลังคาหรือว่าอะไรเงี้ยเราทำได้หมดเลยเกี่ยวกับงานก่อสร้างนะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ข้างๆนี้ครับสามารถค้นหาได้ทุกช่องทางเลยหรือว่าคุณก็เอาชื่อ DMT Construction and Building อ่ะไปใส่ทุกแพลตฟอร์มเลยก็คือจะขึ้นได้หมดเลยฉะนั้นก็จะมีพวกเรื่องของรูปแบบงานหรือว่าตัวอย่างหรือผลงานของเราอะไรต่างๆอะไรเงี้ยคุณก็เข้าไปดูได้เผื่อชอบอันไหนหรือว่าอะไรเงี้ยก็สามารถเอาไปเป็นแรงบันดาลใจได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับชุด Happy Meal อย่าลืมครับฝากไว้ด้วยถ้าใครสนใจติดต่อมาได้ครับไปเลยครับ สวัสดีครับ let's go.